ก็กราบสวัสดี FC เฮียหมีที่น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับทุกคนนะจ๊ะนะพวกผมกับเฮียหมีที่รักทุกคนนะช่องนี้ช่องของเฮียหมีที่รักใครที่ยังไม่กด Subscribe กดให้ผมด้วยนะครับคนละหนึ่งครั้งเองเพื่อนใช่ไหม มากับช่วงของ Lucky Time ในกลุ่มเป็นยังไงกันบ้างโบะมา ตอนนี้สมาชิกในกลุ่ม V4 1,300 กว่าคนเข้าไปแล้วนะครับนะเป็นลุงสมมาเพลินแจ้งเกมเข้ามาใช่ไหม มีเกม Lucky Neko ที่เรากำลังจะไปตะลุยกันด้วยนะครับนะในกลุ่มก็จะบอกถึงเทคนิคการเล่นวิธีการเล่นชั่วโมงเกมที่มันกำลังจะแตกดีแบบนี้ทุกคนนะแต่ก็ไม่ได้ 100% เพียงแต่ว่ามันก็เพิ่มโอกาสในการแตกได้ดีกว่าช่วงเวลาอื่นๆเท่านั้นนะครับนะเข้ากลุ่มแบบนี้ทำไงปักหมุดคอมเมนต์แรกใต้คลิปนี้เลยนะจ๊ะ ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจนะชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเพื่อนงดเล่นตามนะครับนะมาไปลุยกับช่วงเวลาของ Lucky Time Lucky Neko เป็นไงไปกันเลยเพื่อน go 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 ฮัลโหลโมโตฮัลโหลโมโตฮัลโหลตัวเพื่อนกับทุน 1,500 เป็นไงไม่รู้เรากด bet 10ไปเลยดีกว่านะ มา โอ้โหเขาบอกว่าเกมนี้ในช่วงเวลา Lucky Time ใช่ไหมมันเข้าฟรีสปิน โดยที่ไม่ต้องซื้อเข้ามันเข้าได้เองง่ายๆใช่ไหมแต่เรารู้ว่ามันจะจริงตามที่ในกลุ่มมันแจ้งมาหรือเปล่าเพื่อน ก็เพราะว่าเธอมันคือคิมิโนโตะสวยกว่าคนที่เจอทั้งหมด ทำใจมันสั่นมันไหว มาต่อเลยเพื่อนโบะมาบราฟ บาร์ที่ยังไม่เข้าเลย จัดที่ bet 10เลยดีกว่าไหมเพื่อนเราไปเลยไหมไอ้โอ้โห scatter มา3ตัวเพื่อน love ไปขอจัดที่ bet 10เลยแล้วกันนะ มา bet 10นี่เราซื้อ750นะเพื่อนนะโอ้โห เนี่ยซื้อไม้นี่ ทุนหายไปครึ่งนึงเลยอ่ะใช่ไหม ขอมาก่อนขอมาบวกก่อนเพื่อน love ไป ตัวคูณงานไหลก่อนขอตัวคูณเยอะก่อนใช่ไหมแล้วค่อยไปคำนวณสัก เหลืออีกสัก5รอบด้วยทุกคนนะ ขอตัวคูณมาสัก14 15ก่อนโบ๊ะได้อยู่ ได้อยู่วายเชื่อมตัวคูณไปไหนหมดเพื่อน love ตัวคูณมาแล้วเป็นคูณ8เพื่อน love ขอ A ขอ A โอ้โหมา A มาแล้วโบ๊ะไหมตัวคูณต่อเนื่องไหม โอ้โห scatter มา3ตัวเพื่อนขาด1อ่ะ มาต่อเนื่องเลย ต่อเนื่องเลยเพื่อนโบ๊ะโบ๊ะมาคูณ10แล้วเพื่อน love ของงานไหลหน่อยนะลูกเคว่าไงคูณ12ต่อเนื่องมา โบ๊ะอาย มา อย่างเงียบดิ อย่างเงียบแบบนี้ดิไปคูณ18เพื่อนของานดีๆหน่อย คูณ22โบ๊ะไปเฮ้ย ยังตามทุนกันอยู่เลย โอ้โหคูณ24ยังตามทุนอยู่เลยอะ ได้อยู่ดอกนี้เต็มแผงว่าไง1,500โอ้โหดอกนี้นึกว่าจะไม่มา นึกว่าจะไม่มาเลย1,586ไปก่อนแล้วกันนะครับนะ โบะ2,056ไปก่อนนะ ต่อเนื่องเลยเพื่อนเลิฟมา โบะไหม โบะไหมเพื่อน อย่างเงียบอย่าแผ่วอย่าเบาอย่าเมาอย่าอึนอย่าทะลึ่งตึงตังไปจัด bet 30เลยโอ้ยเหี้ย bet 30ไม่ไหวว่ะ ขอ bet 20แล้วกันนะ โอ้โหมา ช่วงของ Lucky Time ใช่ไหมที่ลุงสองมาเพลินแจ้งเกมนี้ก็มามันจะโบ๊ะบ้าดีหรือเปล่าแต่รอบแรกมันแตกมาแล้วนะ รอบแรกมันแตกให้เราแล้วเพื่อนไป ไหวเชื่อมแบบนี้ตัวคูณมาต่อไปโบ๊ะ ไอ้อุ้ย scatter มาหรือเปล่า scatter มาหรือเปล่า scatter มาหรือเปล่าเพื่อน scatter มาหรือเปล่าเพื่อน scatter มาหรือเปล่าอี ไม่มา มาให้ลุ้นอย่างเดียวนะ โหคูณ12แล้วคูณ12แล้วเพื่อน คูณ14แล้วนะ โบะโอ้ยอย่างเงี้ยพี่ได้อยู่ดอกนี้ว่าไงชาร์ปฟรับไหมไม่ฟรับ ไปคูณ16ต่อเลย ได้อยู่ไปพัดดอกนี้เพื่อนเลิฟมา ลูก10ได้อยู่ขอลูกเคช่อง3โอ้โหลูกเคไม่มาดอกนี้ว่าไง448นะฮะทุกคนนะจ๊ะ ไปตัวคูณงานไหลหน่อยนะขอตัวคูณงานไหลหน่อยนะเพื่อนได้อยู่คูณ10 20แล้วไป เกมนี้มันแบบนี้เพื่อนนะตัวคูณมันแบบโอ้โหถ้าแมวมาหลายตัว ไม่เหมือนเกม Caishen wins ใช่ไหม Caishen wins ต้องสุ่มแต่นี่คำนวณกว่าจะมา ก็ยากเหมือนกันนะ โอ้ยโบะคูณ28ของงานไหล ดอกสุดท้ายไม่จ่าย รอบนี้เราก็เจ๊งกระบองบองแบงกันไปนะครับนะ มาจัดอีกสักหนึ่งหมุนแล้วกันนะ ที่รอบนี้ไม่จ่ายว่ะ เจอมันคือคิมินาโตะ โบะ โอ้โหไหนที่เขาบอกว่า scatter เข้าฟรีนะฟรีข้างนอกดี ไปฮะ ต้องรวบแล้วล่ะต้องรวบแล้วล่ะเพื่อน มา ไปฮะ ของงานไหลหน่อยตัวคูณอยู่ไหนหมดเนี่ยตัวคูณอยู่ไหนหมดเนี่ยเพื่อน โบะ โบะโบะไหม โอ้โห ยังคูณ10อยู่เลย ตัวคูณไปไหนหมดวะเพื่อน แมวไปไหนหมดจ้าแมว มา โอ้โหเดี๋ยวมันยังไม่คำนวณเลยอ่ะดูดิ มันไม่คำนวณเลยอ่ะโอ้โหเพื่อน ขาดทุนยับ เนี่ยปั่น ธรรมดา bet 100เลยไป เทอร์โบด้วยแล้วกันเพื่อน ไหนๆก็จะหมดแล้วใช่ไหม มา scatter ว่าไงเพื่อนโบะได้อยู่ ลูกเคโอ้โห scatter ขาดหนึ่ง เรามีทุนอยู่เหลืออยู่แค่10หมุนนะโอ้โหเข้าฟรีเฉยเข้าฟรี bet 100เฉยเพื่อน เข้าฟรี bet 100เฉย คิดว่ามันจะไม่มาแล้วเพื่อน ตาอยู่โบะไปตัวคูณมาก่อน ตาอยู่อุ้ยดอกนี้มีลุ้นเกมนี้มีลุ้นเพื่อนมีลุ้นโบะได้อยู่พัน มาแมวมา8ตัวได้ทุนกลับมาแล้วนะ ได้ทุนกลับมาแล้วเพื่อน กะว่าจะลอง ปั่นแบบ โอ้โห คือทุนเรามันจะหมดแล้วใช่ไหมเราเลยปั่น bet 100 bet 100 bet 100เล่นไป มา โอ้โหเพื่อนอย่างเงียบดิ คูณ10อีก6หมุนเพื่อนโอ้โหอย่างเงียบดี โอเคว่าไงได้อยู่ โบะโอ้โหดูดิ ซูชิหน้าสาลาย ลูกเจต่อเนื่องไปขอ ซูชิซาซิมิแบบนี้เลยโอ้โห 3,600 เพื่อน โอ้โหคูณมาอีก3ตัว อีก3หมุนว่าไง 5,160 ลักกี้เนโกะทำเรื่องอีกแล้วเพื่อน love โอ้โหนึกว่าจะไม่มาแล้วนึกว่าจะไม่ออกไม่แตกแล้วเพื่อน ว่าไงดอกนี้ขอลูกเจช่อง2ช่อง3 2หมุนสุดท้ายเพื่อน love 2หมุนสุดท้ายกับคูณ18นะ ลูกเคได้อยู่ ของานเชื่อมอยู่ไหนหมด ดอกสุดท้ายว่าไง คูณ20ดอกสุดท้ายว่าไง ได้อยู่เพื่อนดอกนี้โบกไป โอเค โอเคเลยโอเคเลย โอ้โหเกือบจะหมดอยู่แล้วเพื่อน 10,670 โอ้โห Lucky Time มันบอกว่า scatter จะเข้าฟรีข้างนอกบ่อยทุกคนนะ ในช่วง Lucky Time ใช่ไหมก็เลยลองดูจัด bet 100เลย โบ๊ะบะจริงทุกคนนะโอ้โหเข้ากลุ่มแบบนี้อย่าลืมปักหมุดคอมเมนต์แรกได้คลิปนี้เลยนะจ๊ะอยากให้ผมเล่นเกมไหนค่ายไหนแจ้งมาผมจ่ายทุกเกมเลยแล้วกันโอเคขอตัวพอก่อน bye เลิกจุ๊บครับ